มาแล้วครับบะหมี่มาแล้วระวังร้อนนะครับผม
ขอบใจจ้ะ
เฮียครับ ผมขอกินบะหมี่ที่เหลือได้ไหมครับถ้าทิ้งไปเนี่ยคงเสียดายแย่เลยครับ
ไป คุณไปดูร้านฝั่งตรงข้ามนู่นเขาก็มีเหมือนกัน ผมกำลังยุ่งอยู่อะ
พ่อหนุ่มจ๊ะ ถ้างั้นน่ะเอาของฉันไปกินสิจ๊ะของฉันน่ะถ้วยใหม่เลยนะยังไม่ได้กินเลยมาเอาไปสิ
ยายฟ้า แกมีเงินเยอะมากใช่ไหมแกไม่รู้เลยหรือไงว่าตอนนี้สถานการณ์บริษัทเป็นยังไงบ้าง
ต่อให้บริษัทเราขาดทุนน่ะแต่เนี่ยมันก๋วยเตี๋ยวชามเดียวเองนะพี่ให้น้องเขากินไปน่ะบริษัทเราคงไม่ล้มละลายหรอกพ่อหนุ่มเอาไปกินสิจ๊ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยว นี่ยายฟ้าแกถามฉันหรือยังว่าฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้ไหม พ่อหนุ่มถ้าพ่อหนุ่มอยากกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้มากพ่อหนุ่มเห็นรถที่จอดอยู่ข้างหน้าไหมพ่อหนุ่มไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้กินก๋วยเตี๋ยวชามนี้
นี่พี่นิดทำไมต้องให้น้องทำขนาดนั้นด้วยพี่ฉันว่าพี่เนี่ยเกินไปแล้วนะ
แกจะกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้ไหม
กินครับกินเดี๋ยวผมไปเช็ดรถให้นะครับ
ฉันน่ะจะเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้เอง ใช้ได้ดีนี่ สะอาดดีมากเลยนะนี่ก๋วยเตี๋ยวของนายที่นายอยากกิน
ขอบคุณมากนะครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะ เวลากินของที่หามาด้วยจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมันอร่อยมากกว่าจริงไหม
พี่นิดจริงๆแล้วอ่ะน้องเขาก็ลำบากอยู่แล้วนะทำไมต้องให้ทำอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
จริงๆแล้วฉันจะให้เขากินเลยก็ได้นะแต่ต่อไปล่ะเขาจะทำยังไงสู้เราสอนวิธีหาปลาให้เขาไม่ดีกว่าหรอและถ้าวันหนึ่งปลาเขาหมดเขาก็จะได้หาปลาเองได้
อือหือพี่สาวฉันเนี่ยมีความรู้รอบตัวเลยนะเนี่ย
เจ๊ครับ ผมขอยืมเงินสัก300ได้ไหมครับ ผมจะซื้อตั๋วกลับบ้านนะครับ
ได้สิแต่นายต้องช่วยฉันสักอย่างหนึ่งนะ นายไปเก็บขวดมาให้ฉัน10 กิโลหรือไม่รวมกระดาษด้วยก็ได้ นายถึงจะได้เงินจากฉันไป300
ได้ครับเจ๊ ผมมาแล้วครับเจ๊ นี่ครับ ผมหาได้10 กิโลเลยนะครับ
ทำงานไวดีนะแล้วก็เร็วมากด้วย อ่ะ นี่เงินของนายฉันให้ 3,000 บาท
ขอบคุณมากนะครับ
พอดีว่าฉันเห็นว่าเสื้อผ้านายน่ะทั้งเก่าทั้งโทรมฉันก็เลยเอาเสื้อผ้าลูกชายฉันมาให้ดูจากหุ่นจากไซส์แล้วน่าจะใส่ด้วยกันได้นะรับไว้สิ
ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณเจ๊ทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
แล้วก็ทำงานให้มันดีๆนะ
ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ขออนุญาตครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ที่นี่บริษัทของคุณนิดคุณฟ้าที่เป็นเจ้าของหรือเปล่าครับ
หมายถึงน้ากับแม่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าบริษัทของเราตอนนี้กำลังจะเจ๊งแล้วล่ะค่ะ ไม่มีนักลงทุนมาร่วมลงทุน แล้วอีกอย่าง ฉันก็แจ้งหุ้นส่วนไปหมดแล้วนะคะ ว่าเรากำลังจะปิดตัวลง นี่คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ผมสนใจที่จะลงทุนบริษัทของคุณนะครับ นี่ครับ
พี่นิดคะ เงิน5 ล้านก้อนสุดท้ายของเราอ่ะฉันเอาไปจ่ายพนักงานหมดแล้วนะพี่
ก็ดีนะ พนักงานของเราอะทำงานดี แล้วก็ทุ่มเทให้กับบริษัทของเรา เราก็ควรที่จะไม่ติดค้างอะไรพวกเขาเลย
เออแต่พี่นิดคะ นี่มันวันสุดท้ายแล้วนะพี่ถ้าเกิดว่าภายในวันนี้ ไม่มีนักธุรกิจมาร่วมลงทุนกับเราอ่ะ บริษัทเราอาจจะ
เจ๊ฟ้า แกไปหยิบยาแก้ปวดหัวให้ฉันหน่อยสิ ไป
แม่คะน้าคะ มีนักลงทุนเขาอยากลงทุนกับบริษัทของเราค่ะ เขาให้เงินลงทุน10 ล้านบาทเลยนะคะ แต่ว่าเขาอยากให้แม่กับน้าเนี่ยช่วยพิจารณาเอกสารให้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ
ดูสิ ไหนนะดูสิ โหไม้10 ล้านเลยเหรอ พี่นิด บริษัทเรารอดตายแล้วพี่
แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้รับข่าวนี้เลย
ขออนุญาตนะครับ
นี่ไงคะนักลงทุนที่มายบอกเมื่อกี้นี้ คุณปอนค่ะ
สวัสดีครับคุณนิด สวัสดีครับคุณฟ้า
เออ เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ ทำไม ฉันรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาคุณจังเลย
เจ๊เจ๊จำผมไม่ได้เหรอครับ เมื่อปีก่อนเนี่ย เจ๊เคยช่วยเหลือขอทานคนหนึ่ง ผมยังจำได้เลยนะครับ เจ๊เคยพูดกับผมว่า การให้ปลาเขาเนี่ย มันไม่สู้เท่ากับการสอนให้เขาจับปลาหรอกนะครับ ผมยังจำคำที่เจ๊พูดกับผมได้เลยครับ
โอ้โห คุณนั่นเอง ฉันจำได้แล้วค่ะ
ส่วนเงิน10 ล้านเนี่ย ผมคิดดอกเบี้ยนะครับคุณนิด
ได้เลยค่ะ เท่าไหร่ล่ะคะ คุณบอกฉันมาได้เลยนะคะ
1 ล้านบาทเท่ากับขวด1,000ขวดครับ
โอ้โห
ไอ้หนุ่มคนนี้นี่เองฉันไม่คิดเลยนะจะได้เจอนายเองเนี่ย
จริงสิครับ ผมขออนุญาตถามอะไรหน่อยนะครับ ลูกสาวของเจ๊เนี่ย โสดอยู่ไหมครับ
หลานสาวฉันเนี่ยเหรอโสด100%เลยจ้ะแล้วหลานสาวฉันเนี่ยก็ทำกับข้าวเก่งมากเลยนะเอาไว้วันหลังคุณมาเที่ยวบ้านฉันสิจะได้กินข้าวด้วยกัน เออว่าแต่คุณเองก็เก่งหลานสาวฉันก็เก่งไม่แน่นะถ้าเกิดว่าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันน่ะอาจจะลงเอยกันก็ได้นะ
ยายฟ้า แกนี่พูดถูกจริงๆเลย หลานสาวของแกจะได้มีแฟนกับเขาสักที
โหน้ากับแม่ก็ นี่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วเหรอคะ
ครับ ให้ปลาเขากินหนึ่งมื้อ เขาจะอิ่มแค่วันเดียว แต่ถ้าสอนเขาตกปลา เขาจะอิ่มไปตลอดชีวิต